ครับสวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะออกไปตอนเช้าเลยนะฮะ นี่คือเบญจธาราบูติกเพลสรีสอร์ทนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดเราออกทางซ้ายเห็นบอกว่าไปร้านแกงใต้ได้ใช่ไหม แต่วันนี้ plan ก็คือร้านแกงใต้เขาบอกคนยุ่งมาก เราก็เลยไม่อยากไปนั่งเบียดเสียดกัน เดี๋ยวขอเลื่อนเป็นพรุ่งนี้ นี่คือเบญจธาราเดี๋ยวจะเดินออกไปตรงนี้ฮะ ซอยตรงนี้ก็เรียกว่าซอย เขาสามยอด สามสิบเอ็ด จะมีรถเมล์แดง วันนี้เราจะเปลี่ยนแผนลองนั่งรถเมล์เที่ยวเมืองกันดีไหมฮะ เพราะรถเมล์เยอะมาก เส้นนี้จะเป็นเส้นโรบินเอ่อโรบินสันโลตัสมีหมดเลยฮะ แล้วก็บิ๊กซีสองแห่ง แล้วก็ไปซ้ายเนี่ยฮะที่เราไปคอฟฟี่มะเมื่อวานจำได้ไหมที่เป็นแหนมเนืองอร่อยมากนะฮะ แล้วก็แต่วันนี้เราจะไปขวามือฮะ จะผ่านแยกวงเวียนสมเด็จพระนารายณ์เอ่อวงเวียนสระแก้วไปในเมือง ไปตามหาร้านอาหารตามสั่งเขาบอกอร่อยมากอยู่ตรงติดกับ KFC เลยทุกคน นี้พูดแบบนี้ทุกคนจะแบบจะรู้จักฮะเพราะในเมืองลพบุรีจะมีในเมืองที่มีลิงเยอะๆ แต่ตอนนี้เราอยู่นอกเมืองมาหน่อยนะ ประมาณกิโลหนึ่งกิโลสองกิโลสามกิโลประมาณนี้ฮะ ซึ่งถนนใหญ่มากตรงมาเรื่อยๆเลยเป็นถนนพหลโยธินตรงนี้ฮะพระสมเด็จพระนารายณ์จะหันหน้ามาทางด้านนี้เลย ทางด้านนี้ฮะ ก็คือหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะฮะถ้าพูดกันง่าย ๆ แล้วก็เดินมาเรื่อยๆเลยฮะ แต่ถ้าเกิดเราเข้าเมือง เราต้องนั่งรถสองแถวหรือเดี๋ยวรถส่วนตัวก็แล้วแต่ตามสะดวกเลย แต่บังเอิญเราเนี่ย ไม่ได้เอารถมา แล้วก็ขับรถไม่เป็น ก็ต้องเดินทางโดยวิธีที่แบบนักท่องเที่ยวที่เขาทำกันก็คือแบบลุยๆชุยๆอย่างเงี้ยฮะ นะครับเออเดี๋ยวเราจะไปกันจะไปเก็บภาพบรรยากาศลิง ตรงนั้นจะมีวังนารายณ์คู่บ้านศาลพระกาฬคู่เมืองนะฮะนี่หากำลังเดินออกมานั่งรถสองแถว แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากนั่งรถสองแถวแอร์เขาบอกว่าที่นี่เคยมีนะ เลิกไปแล้วหรือว่ามีเป็นเวลาประมาณอย่างเงี้ยรับที่โลเอ่อโลตาเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะบิ๊กซีบิ๊กซีที่มีโรงหนังเมเจอร์อะเห็นติดป้ายเอาไว้ว่ามีรถเมล์แอร์ออกกี่โมงกี่โมง อาจจะยกเลิกไปหรือเปล่าเพราะเมื่อวานถามคนตรงนั้นเขาบอกไม่มีแล้วนะคะ แต่ใครอยากนั่งรถสองแถวนะฮะที่เป็นแอร์สีม่วงจุ๋งถ้าไปพิษณุโลกค่ะ ทางไปมอนอนะฮะ อันนั้นก็จะเป็นเดอะรีสอร์ทเป็นโรงแรมแบบ home resort สวยมาก ก็ทางไปมอนอชื่อชื่อโรงแรมเดอะรีสอร์ททุกคน นะฮะสวยมากๆเลยแล้วก็ ไปพักที่เคยไปพักที่ไหนอีกโรงแรมไพลินก็เลิศนะฮะ โรงแรม Royal Dragon River ก็เลิศฮะไปพักมาแล้วดีๆนะฮะสวยงามอลังการแต่ละที่ก็จะมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนกันจุดแข็งแตกต่างกันออกไป บางโรงแรมอย่างรีโทบล็อกที่ชุมพร เป็นโรงแรมสองชั้นแต่มีสระว่ายน้ำเก๋ๆหลังห้องอย่างเงี้ย หรือว่าไปชุมพรการ์เด้นโรงแรมระดับตำนาน ก็เดินไปอ๋อกินอาหารใต้ นะฮะ เอ่อกินชมกาแฟเขาทะลุในชุมพรอย่างเงี้ยก็จะมีเขาทะลุเขาทะลุกาแฟอินเตอร์อินเตอร์เขาทะลุอยู่ในเมืองเลยใกล้ๆกับชุมพรการ์เด้นสถานีรถไฟก็ไม่ไกลกันนะฮะนี่ฮะเดินมาแป๊บเดียวก็จะเจอทางเข้าโรงแรมเบญจธาราซ้ายมือตรงไปเรื่อยๆก็จะเป็นห้างต่างๆไม่ว่าจะเป็นแมคโครโลตัสโรบินสันบิ๊กซีสองแห่งจะอยู่ซ้ายมือหมดเลยแล้วก็เลี้ยวเลี้ยวตรงซอย ตรงบิ๊กซีใหญ่อะนะฮะก็จะไปคอฟฟี่มะก็จะเป็นแบบ twenty เขาเรียกว่ายี่สิบบาททุกอย่างเลยร้าน twenty ในซอยนั้นจะมีร้านรวงเยอะแยะฮะ เรากำลังไปฝ่ามือนะฮะเพื่อจะเข้าเมืองฮะ นะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูเมืองกันบ้างเห็นไหมถนนใหญ่แบบว่าขยายเจริญมาถึงในนี้เลยถ้าเกิดในเมืองเนี่ยเรากำลังไปประมาณหนึ่งโลสองโลสามโลสี่โลถ้าเดินไปไหวอะนะฮะ อ่ะเราไปเรียกรถสองแถวกันฝั่งโน้นฮะ นี่ฮะทุกคนอีกรอบหนึ่งเขาสามยอดนะฮะชื่อซอยตรงนี้ซอยราชภัฏเทพสตรี นะฮะเขาสามยอดสามสิบเอ็ดฮะเห็นฟอร์ดเห็น เอส ซี จี เนี่ยฮะอยู่ตรงนี้เลยเป็นจธรานะฮะหาไม่ยากค่ะทุกคน อ่ะเราข้ามฝั่งรอรถก่อนนะฮะ ระหว่างรอข้ามถนนเห็นไหมฮะบิ๊กซีเนี่ยฮะบิ๊กซีหนึ่งบิ๊กซีสองอยู่เห็นชัดเลยทั้งบิ๊กซีหนึ่งกับสองติดกันเลยทุกคน ตรงนั้นก็เรียกว่าท่าช้างท่าศาลานะฮะที่จะมีร้านคอฟฟี่มาอาหารไปละอ่ามันจะมีร้านขายของยี่สิบบาท twenty ทุกคนรู้จักหมดเลยตรงนั้นจะเป็นเรียกว่าเอราวัณอะไรประมาณนี้ฮะเขาเรียกว่าย่านชุมชนเอราวัณ twenty ฮะแต่ถ้าตรงไปไม่ไปคอฟฟี่มานะฮะก็ตรงไปโลตัสเลยโรบินสันเลยฮะทุกคนเส้นนี้โอ้โหเส้นนี้จะเป็นร้านรวงห้างเยอะมากไม่เคยเห็นมาจังหวัดไหนที่มีห้างอยู่ในเส้นทางถนนเดียวกันและนี่ฮะ ทางนี้จะเป็นอนุสาวรีย์สมเด็จพระนารายณ์หันหน้ามาทางเราฮะหันหน้าท่านหันหน้ามาทางเราก็คือเส้นนี้ยาวเฟื้อยเลยฮะทุกคน นะฮะ นี่ฮะ รอรถข้าม อันนี้ทางเข้าเบญจธาราทุกคน อย่าหาว่าอย่างงู้นอย่างนี้นะทุกคนนะแบบเหมือนกับเราพูดเยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วเราอยากเอามาเที่ยวเอาที่เที่ยวดีๆที่พักดีๆมาให้ดูกันแล้วก็พาชมเมืองบรรยากาศที่ไม่เหมือนใครไม่มีใครเหมือนช่องนี้จะไม่เหมือนใครฮะเป็นช่องเล็กๆที่เราภูมิใจนะฮะอ่ะรอรถสองแถวตรงนี้ฮะทุกคน ไว้ดูสิ ปลาคาร์ฟร้าน coffee ตรงนี้จะเป็นแบบร้านอาหารแมงโก้ทรีทุกคนเป็น coffee จัดเลี้ยงสวยมากเลยทุกคนอยู่เยื้องๆกับฟอร์ดทางเข้าโรงแรมเบญจธาราเนี่ยเห็นไหมฮะฟอร์ดเนี่ยฮะเดี๋ยวนั่งรถสองแถวดีกว่าทุกคนใช้บริการสองแถวบ้าง นะฮะ นี่ฮะสมเด็จพระนารายณ์ยืนอยู่เนี่ยฮะพระองค์ท่านยืนอยู่ เห็นไหมฮะแยกวงเวียนฮะทุกคนอ่ะเรารอตรงนี้แล้วกันจะได้ปลอดภัย น้องร้านแมงโก้ทรีเนี่ยเขาบอกว่ามีรถสองแถวแอร์ด้วยนะทุกคนสิบบาทเองวิ่งทั่วไทยเลยฮะทั่วทั่วลพบุรีเลยแต่ต้องไปรอที่บิ๊กซีที่มีเมเจอร์บิ๊กซีใหญ่นะฮะบิ๊กซีหนึ่งฮะเขาเรียก นะฮะรอรถสองแถวฮะทุกคน เป็นบรรยากาศในเมืองลพบุรีตรงไม่อ่านอกเมืองมาหน่อยนะฮะพอใช้คำว่านอกเมืองเหมือนไกลเนาะไม่ไกลเลยทุกคน อ่ะเราเดินหาที่โบกรถหาทุกคนนี่ฮะพระนเรเออสมเด็จพระนารายณ์ทุกคน ท่านมีบุญคุณกับประเทศชาติมากนะฮะท่านเป็นกษัตริย์องค์สุดท้ายของราชวงศ์ ปราสาททองทุกคน นะฮะแผ่นดินทองสมเด็จพระนารายณ์เขาจะมีงานทุกปีอย่างที่บอกว่า งานฤดูหนาวทุกคน วังนารายณ์สวยมากวังนารายณ์คู่บ้านศาลพระการคู่เมือง นะฮะหรือเรื่องวานอนเยอะมาก ของกินแบบนี้ก็มีให้เห็นนะฮะทุกคน นี่ฮะ นี่ฮะทุกคนเราลงแล้วจากสองแถวทุกคนจะเจอเจ้าของโรงแรมประมาณนี้นี่ฮะว้ายสวยจังเลยทุกคนจ้าดูภาพวาดสินี่สถานีรถไฟลพบุรีฮะทุกคนแล้วรถสองแถวเนี่ยวิ่งตรงไปเลยนะสิบบาทไปถึงเบญจธาราเลยฮะทุกคน นี่ไงเขาบอกว่าห้ามให้อาหารลิงเห็นไหมฮะห้ามใจดีไม่นั้นมันจะเคยตัว นี่นะครับทุกคน จากสถานีรถไฟเมื่อกี้นะฮะที่เราลงว่าไอ้ KFC อยู่ตรงนี้จำ KFC เอาไว้เพราะจะมีร้านอร่อยติดกับ KFC เลยนะฮะชื่อร้านพี่ตาลฮะเดี๋ยวไปดูกันนะฮะทุกคนจ้ะเราจะต้องสั่งเป็น take away ฮะทุกคนไปกินในที่เงียบๆอาจจะกินใน KFC ด้วยดีไหมจะได้แอร์เย็นๆแล้วก็นั่ง Memory Clear Mem แล้วก็จะไปถ่ายลิงในเมืองให้ทุกคนได้ดูอย่างจุใจเลยทุกคน นี่ฮะถึงแล้วทุกคน ร้านอะไรนะร้านลูกตาลเย็นตาโฟจะมีทั้งเย็นตาโฟหมูกงหมูกรอบหมูแดงเจอแล้วทุกคนนี่ไงติดกับ KFC เลยเจอแล้วทุกคนอยู่ตรงนี้เองเดี๋ยวเราเข้าไปนะทุกคนนะนี่คือบรรยากาศของลพบุรีรถสายรถไฟตรงนี้ค่ะเดินมาตรงนี้ซอยนี้จะเห็น KFC จำง่ายๆเดี๋ยวทุกคนก็จะเจอนี่ค่ะ ลูกตาลเย็นตาโฟทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปเนาะ